เมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์ คุณแม่ส่วนใหญ่จะรู้สึกตื่นเต้นยินดี และอาจมีความกังวลใจเมื่อร่างกายมีความเปลี่ยนแปลง การได้เรียนรู้ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเองและปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง จะช่วยสร้างความมั่นใจในการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้น โปรแกรมฝากครรภ์คุณภาพสำหรับคุณแม่ทุกท่าน เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้กำเนิดลูกอย่างอุ่นใจในการฝากครรภ์ โดยเริ่มที่ การตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการอย่างละเอียด เพื่อคัดกรองหาภาวะเสี่ยงต่างๆ ได้แก่ ตรวจหาหมู่เลือด ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบบี หัดเยอรมัน ค่าน้ำตาลที่เกาะในเม็ดเลือดแดง ทาลัสซีเมีย ภูมิคุ้มกันบกพร่อง เชื้อสเตรปโตคอคคัสกรุ๊ปบี และตรวจปัสสาวะ ตรวจคัดกรองเบาหวาน ตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรม ได้พบแพทย์เป็นระยะตลอดการตั้งครรภ์ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลง แก้ไขปัญหาที่พบ และได้รับยาบำรุงครรภ์ คุณแม่จะได้รับการตรวจครรภ์ด้วยเครื่องตรวจอัลตราซาวด์สองมิติ เพื่อประเมินอายุครรภ์และตรวจดูความสมบูรณ์ของอวัยวะทารกในครรภ์ ตรวจอัลตราซาวด์สี่มิติ เพื่อดูใบหน้าและอิริยาบถของทารก และติดตามการเจริญเติบโต ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ โรคบาดทะยัก โรคไอกรน และโรคไข้หวัดใหญ่ เข้าพบนักกายภาพบำบัด เพื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงแก่คุณแม่และทารกในครรภ์ ตรวจสุขภาพฟัน เนื่องจากในช่วงตั้งครรภ์จะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน ทำให้ช่องปากมีโอกาสติดเชื้อแบคทีเรีย และอ่อนแอกว่าปกติ อาจมีผลต่อการถ่ายทอดเชื้อโรคสู่ทารกในครรภ์ได้ ปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษา